ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมดุสิตD2 เชียงใหม่นะคะ โรงแรมนี้ค่อนข้างสะดวกสบายกว้างขวางห้องพักดีมากๆเลย แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองนะคะ สามารถเดินทางไปที่ต่างๆนะคะ ได้ใกล้มากๆ และตอนเย็นทุกวันศุกร์นะคะ จะมีถนนคนเดินอยู่หน้าโรงแรมด้วยค่ะ ค่ะ ได้ห้องแล้วดุสิตD2 ห้องของเราจองมาเป็นห้องเตียงใหญ่แบบนี้นะคะ ดูน่านอนน่าสบายมากเลยอ่ะ
อืม ด้านนู้นจะมีเตียงโซฟาเนาะ
ใช่โซฟายาวเชียว ด้านนี้ก็จะเป็นโซนแบบมินิบาร์นะ ก็มีกาแฟอะไรเหมือนปกติทั่วไปค่ะ แล้วก็มีน้ำดื่มให้ มีกระติกน้ำแข็ง เอ้ย ถ้ามีกระติกน้ำแข็งแสดงว่าน่าจะขอน้ำแข็งได้เนอะ
อืม
ด้านนี้ก็เป็นเหมือนโซฟาเนอะ ให้หมอนเยอะมาก โรงแรมนี้แปลกมากเลยอ่ะ ให้หมอนเยอะมาก แล้วก็จะมีอะไรล่ะ โนทุเรียนนะ ทุเรียนนี่โนเด็ดขาด มีป้ายห้ามเลย กล่องสุ่มของเราเต้เดม
จริงอ่ะกล่องสุ่ม
ไม่รู้เหมือนกัน ก็พูดไปเรื่อยเลยนะ
อ๋อเขาก็มีหน้ากากเนาะ
ก็คือช่วงนี้เนาะโควิด
ใช่
เกือบทุกโรงแรมนะ ก็จะมี complimentary ให้ก็เป็น
หน้ากาก ผ้าเจลล้างมือ
หน้ากาก เป็นเจลแอลกอฮอล์แล้วก็กระดาษเปียกเนาะ แล้วไงอ่ะ แล้วกล่องนี้เราก็คือไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เขาไม่ให้เอากลับบ้านหรอก
หรือว่าอะไร อ้าว เขาให้เรากล่องอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็
เออ เครื่องนอนก็ดูดีนะ
โอ้ยที่นอนดีมาก ดูสิ แค่จับผ้าก็รู้แล้วล่ะ
อืม อันนี้คือห้องเตียงใหญ่
ใช่
เรามาดูโซนนี้
อันนี้มาดูในนี้ก็จะมี
มีตู้เซฟมีตู้เย็น
ตู้เย็น ตู้เซฟ
นะครับ
นี่อะไรอะพ่อ
ก็ที่เปิดขวดมั้ง
อ๋อ พวกแก้วไวน์พวกอะไร
แก้วเกอร์ต่างๆนะ
ตู้นี้ล่ะ
ก็น่าจะเป็นเสื้อคลุมน้ำที่แขวนเสื้อนะมั้ง
อ๋อ มีเตารีด
แบบปกติ
มีเสื้อคลุม มีรองเท้า ไดร์เป่าผม
ครับ
ก็เหมือนโรงแรมปกติทั่วๆไปอะเนาะ
ใช่
ไม้แขวนเสื้อเยอะมากอะ คราวนี้เรามาดูในห้องน้ำบ้างนะคะ
ก็ดูแล้วก็ตามมาตรฐานนะ
ห้องน้ำก็ดูดีนะ
มีโถสุขภัณฑ์
มีสบู่ มีผ้าเช็ดตัว
ตามโรงแรมมาตรฐานทั่วไป
อันนี้อะไร คัตเติ้ลบัต ก็ทั่วๆไปนั่นแหละ
แต่ที่อาบน้ำนี่ก็จะเป็นแบบยืนอาบเนาะ
เป็น
ฝักบัวยืนอาบไม่มีอ่างนะไม่มีอ่าง
ฝักบัวอย่างเดียวไม่มีอ่าง นะ ห้องแบบดีนะดี
คุ้มค่ามาก
ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ไม่ใหญ่มากแต่ก็เล่นได้ อยู่ชั้น M ห้องฟิตเนสของที่นี่จะอยู่ที่ชั้น 10 นะคะ เปิดบริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ทุกอย่างเล่นได้ฟรีหมดเลยค่ะ
เหรอ
น่ามาเล่นมากเลยเนาะแต่ไม่มีเวลาเลยอะ
<laughs>
เข้าดึกออกเช้าตลอด
ขอบคุณนะครับคุณน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ